สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
บ้านสวน ลูกนกสุภาพร คุณลำไย ต่อชีวิตหลังดังข้ามคืน คุณลำไย ต่อชีวิตหลังดังข้ามคืน เปิดบ้านสวน ลูกนกสุภาพร หย่าสามีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่งขายน้ำพริกส่งลูกเรียน ลำบากไหมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่เลยค่ะต้องบอกว่าตั้งแต่เป็นลำไยจนถึงวันนี้ที่มีครอบครัวชีวิตหนูโคตรลำบากเลยซึ่งไม่รู้ว่าสบายมันคืออะไร ถึงมีเงินหนึ่งล้านเงินหนึ่งร้อยศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็ต้องทอดไข่กินไม่ได้ไปกินอาหารหรูหรือซื้อแบรนด์เนมอย่างอื่นซึ่งเป็นคนมัธยัสถ์รู้จักใช้เงิน เคยดังเป็นพลุแตกเป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับลูกทุ่งสาวลูกนกสุภาพรเจ้าของเพลงดังคุณลำไย ก่อนที่จะเงียบหายไปแต่งงานมีครอบครัวลูกนกสุภาพรใช้ชีวิตพอเพียงด้วยการทำสวนปลูกผักทั้งปลูกไร่อ้อยมันสำปะหลังไร่เผือกนาข้าวพืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้ขยะวันนี้เรามาอัปเดตชีวิตของนักร้องดังสถานการณ์ในปัจจุบันทำงานหยุดชะงักตัวเจ้าเลยหันมาหยิบจับธุรกิจขายน้ำพริกโดยเผยกับทีมงานตอนแรกเคลียร์มาก ย้ายมาอยู่ระยองไม่รู้จะทำอะไรเลยหันมาทำน้ำพริกขยะ ซึ่งเราไม่รู้วิธีเล่นโซเชียลมากได้พี่ดีเจที่รู้จักช่วยโปรโมทให้ก็ลุ้นว่าผลตอบรับจะเป็นยังไง ซึ่งดีมากคนสั่งเยอะเราทำเรามีความสุขส่วนเรื่องเพลงยังรอเพลงที่ถูกใจอยู่ไม่คิดทิ้งอาชีพที่ทำให้คนรู้จักเราและถ้าสถานการณ์ดีขึ้นกลับมาร้องเพลงได้ก็ยังขยะน้ำพริกเหมือนเดิมหากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนคงไม่มีใครไม่รู้จักเพลงคุณลำไยซึ่งโด่งดังมากๆทำให้ชื่อของลูกนกสุภาพรกลายเป็นที่รู้จักด้วยเช่นกัน แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ทำเอาเจ้าตัวเหนื่อยไม่ใช่เล่นๆ ทำมาหลายอย่างทั้งเคยเป็นคนรับใช้เป็นสาวเย็บผ้าพี่นกเคยเป็นคนรับใช้ลูกนกเป็นคนรับใช้นี่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคือนกออกจากโรงเรียนตอนป หก แล้วทำไร่ทำนาแล้วกำลังเข้าบ้านป้าไปหาที่บ้านนอก คือนกไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาแต่มีเด็กที่บ้านบอกว่าหางานให้หน่อย แล้วเรากลายมาเป็นคนใช้ในกรุงเทพเกือบปีเพราะว่าทำงานบ้านตึกสี่ห้องสี่ชั้น พอมาอยู่มันเป็นจังหวะจุดเปลี่ยนจังหวะนั้นไปอาศัยเขาอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาไปร้องเพลงในคาเฟ่แล้วเขาบอกว่าวันนั้นเขาได้พวงมาลัยมาสองพอนึกในใจฉันร้องเพลงเป็นฉันอยากร้องก็เลยแอบไปกับเขาตอนที่เพลงคุณลำไยออกแล้วมันดังเปรี้ยงทั่วประเทศ ตอนนั้นคือดังขนาดไหนลูกนกมันข้ามคืนคือมันพลิกจังหวะที่เราทำแต่การทำงานของเราเหนื่อยมากกว่าที่จะมาได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ